สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันอังคารที่ 30 พฤษภาคม 66 ทนายอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ วันนี้ทนายจะมาทำเรื่องของหลวงพ่อธรรมชโย เป็น EP ที่ 7 นะครับ วัน EP ที่ 7 เนี่ยทนายก็จะมาพูดถึง ทั้งคดีที่เกิดขึ้นกับหลวงพ่อ แต่อาจจะแบ่งเป็นอาจจะ 2-3 EP นะครับเพราะว่ามันอาจจะยาวนิดนึง คือ ปฐมเหตุแห่งเรื่องนี้นะครับ เมื่อปี 56 เนี่ยมันมีการตรวจพบว่า คุณสุประชัยเนี่ย ได้นำเงินของสหกรณ์เครดิตคลองจั่นเนี่ยออกมาใช้โดยไม่ชอบ 10,000 กว่าล้านบาทนะครับ 13,300 กว่าล้านบาทซึ่งเป็นเงินจำนวนมหาศาล สหกรณ์คลองจั่นเนี่ยเครดิตคลองจั่นเนี่ย ตั้งมานานแล้วครับรู้สึกจะประมาณ 2528 จนถึง 2556 ซึ่งคุณสุประชัยมาเป็นผู้บริหาร ก็เกิดนำเงินมาใช้แล้วก็ผิดวัตถุประสงค์ซึ่งเป็นเงินมหาศาล ดังนั้นเนี่ยครับก็เลยเรื่องมันดังก็มีการร้องเรียน DSI ก็เข้าไปรับเป็นคดีพิเศษ เท่าที่จำได้ก็คือคดีที่หมายเลข 146/56 เมื่อ DSI เข้าไป ทำนะครับ ก็ได้มีการสอบสวน ก็อย่างที่ทนายพูดนะเงิน 13,300 ล้านบาท สั่งจ่ายเช็คไปเนี่ย878 ฉบับ แล้วมีประมาณ 10 หรือ 11 ฉบับเนี่ย มามอบให้แก่วัดพระธรรมกายโดยหลวงพ่อ ธรรมชโยเนี่ยเป็นผู้รับ นะครับการรับก็มีการจัดพิธีมีลูกสงลูกศิษย์มาเต็มเลยนะครับมา เป็นลานฟ้างแล้วก็ถวาย ก็เหมือนกับถวาย คล้ายๆพระป่ากฐินอะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งภาพเนี้ยก็ยังมีภาพปรากฏอยู่สามารถค้นหาได้นะครับ หลังจากเป็นคดีแล้ว DSI ก็สอบนะครับสอบก็ได้มาสอบที่หลวงพ่อที่วัดนะครับ ในปี 58นะ DSI ก็มาสอบหลวงพ่อที่วัดมาได้นะตอนนั้นมาได้นะครับ แล้ว ข้อที่จริงก็ชัดเจนว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านไม่รู้ว่า เงินที่คุณสุประชัยเอามาให้เนี่ยมาบริจาคเนี่ย มาจากไหนมาอย่างไร หลวงพ่อไม่มีหน้าที่ไปถามผู้มาบริจาคนะครับเพราะวัดพระธรรมกายในช่วงนั้นนะคนบริจาคหลัก10 ล้าน100 ล้าน หรือหลักล้านนี่มันมีครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของหลวงพ่อที่จะต้องไปถามด้วย นะครับ หลังจากที่สอบเสร็จแล้วนะครับ จริงๆมันก็ยังมีข้อเท็จจริงว่า คุณสุภชัยอีกเงินอีกจำนวนมหาศาลก็ไป ถวายกับองค์กรต่างๆนะครับไปทำบุญกับองค์กรต่างๆแล้วเป็นหน่วยงานของรัฐแล้วก็ ไปวัดบางวัด ซึ่งหน่วยงานของรัฐพวกนั้น นะครับไม่มีใครโดนคดีนะครับถ้ามันโดนจริงๆเพื่อความเป็นธรรมมันโดนต้องโดนหมด ไปให้ใครก็ต้องโดนหมดแต่ว่าไม่ใช่ว่า ให้หน่วยงานของรัฐให้วัดอื่นไม่โดน หลวงพ่อธรรมชโยโดนคนเดียวอันนี้ก็คือในความรู้สึกของทนายในเบื้องต้นนี่ก็คือความไม่ชอบธรรมในสายตาของทนายนะครับว่า คุณทำอย่างนี้ได้เหรอ นะครับโอเค หลังจากสอบแล้วนี่นะครับ แล้วก็สอบหลวงพ่อแล้ว DSI เนี่ยก็พยายามที่จะมาตั้งข้อหาหลวงพ่อ ในเรื่องของ รับของโจรแต่ว่าเสนออัยการแล้วไม่ผ่านครับอัยการท่านไม่เห็นด้วย ท่านบอกว่าหลวงพ่อเป็นได้แค่พยาน ผู้ รับเงินที่นายสุภชัยเอามาให้ แล้วถ้าอัยการถ้าDSI อยากจะตั้งข้อหาหลวงพ่อเนี่ย ในเรื่องลักของโจรเนี่ยก็ต้องไปสอบสวนหาพยานหลักฐานมาเพิ่มเติม และเอาพยานหลักฐานนั้นมาเสนออัยการอัยการท่านต้องมาดูก่อนว่าจะเอาความผิดหลวงพ่อได้ไหม ใช่ไหมถ้าไม่ได้มันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออัยการเนี่ยเป็นเหมือนกับ หัวหน้าสูงสุดในการสอบสวนเนี่ยท่านมีความเห็นอย่างนั้นเนี่ยคดีมันก็ต้อง จบแบบ นายสุภชัยก็โดนดำเนินคดีฐานเอาเงินออกมาจากสหกรณ์ของจันทร์ หมื่นล้านโดยไม่ชอบ แล้วหลวงพ่อก็ไปเป็นพยาน นะครับจริงๆมันต้องสรุปแค่นั้น แต่ว่า มันก็ไม่จบ ในปี 5ต่อมาเนี่ยรู้สึกจะมาในปี59เนี่ย นะครับ มันก็มีพยายามการตั้งข้อหาหลวงพ่ออีก นะครับตั้งข้อหาในสุภชัยอีก ซึ่ง ตอนนั้นน่ะรู้สึกทางวัดหรือทนายของวัดเนี่ยได้สอบถามไปทางอัยการว่าเรื่องนี้มันจบไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วมาตั้งเป็นอีกคดีพิเศษอีกคดีหนึ่งได้เหรอ ซึ่งอัยการก็เคยตอบว่ามันไม่ได้มันก็จบแล้วคดีสหกรณ์มันต้องจบตั้งแต่มีคำสั่งที่จะเล่นงานนายสุภชัยฐาน ลักทรัพย์หรือยักยอกทรัพย์ของ สหกรณ์และหลวงพ่อ เป็นพยาน แต่ดูดีๆนะครับ ปี59ก็ได้มาตั้งข้อหา นายสุภชัยอีก แล้วมันแปลกไหมครับเรื่องเดียวกันนะสอบไปแล้วควรจะจบแล้วสั่งฟ้องได้แล้วแต่ไม่มาตั้งข้อหา หลวงพ่ออีกตอนนี้เป็นคดีที่ 27หมายเลขคดีที่ 27/59 นะครับอย่าลืมนะครับ56 57 58 3 ปีในระหว่างคดีแรกที่สืบสวนสอบสวนเนี่ย57 56 57 58จนสุดท้ายแล้วหลวงพ่อก็เป็นแค่พยาน นะครับต่อมา59ตั้งเป็นคดีพิเศษอีก นั่งเป็นคดีพิเศษอีก และเท่าที่ทนายจำได้นะครับว่า คดีพิเศษเนี่ย59เนี่ยก็ไปเอาหลักฐานจากคดี เมื่อปี56มาประกอบด้วยรู้สึกที่จำได้เอามาประกอบด้วย ซึ่ง มัน ในความรู้สึกของทนายเนี่ย มันทำได้แล้วก็คือเรื่องนั้นมันจบไปแล้ว ก็ฟ้องในสุภชัยลักทรัพย์รับของโจรไปสิ แต่แล้วก็หลวงพ่อเป็นพยานแต่ไม่ใช่ มาตั้งเป็นคดีพิเศษ ในปี59อีก แล้วก็ ไปดึงสำนวนเก่ามาแล้วก็มารวมกับพยานหลักฐานใหม่ ที่ DSI ไปแล้วก็ตรงนี้นะครับ ไปสู่จุดที่ว่า ออกหมายเรียกหลวงพ่อ ทั้งที่อัยการท่านก็เคยมีความเห็นว่ามันไม่ได้ คดีเดียวเขาสอบไปแล้วอ่ะคุณผลของมันก็ออกมาแล้วก็ฟ้องเขาไปสิลักทรัพย์รับของโจร ไอ้ลักทรัพย์ยักยอกทรัพย์สหกรณ์แล้วหลวงพ่อเป็นพยานแต่ อัยการไอดีไอไม่พอใจตั้งเป็นคดีใหม่ ในปี59คดีที่ 27/59 นะครับตอน56เนี่ยมันเป็นคดีที่ 146/56 นะครับ56นี่สอบกัน3ปี6 7 8แล้วก็ อัยการท่าน ให้หลวงพ่อเป็นพยาน DI ก็เลยตั้งเป็นคดีพิเศษใหม่นะฮะ ฟังแล้วคงจะจับทางได้เลยนะครับว่ามันแปลกเว้ย เหมือนกับ จับผู้ต้องหามาคนนี้แล้ว สอบสวนแล้ว สั่ง ฟ้องว่าทำร้ายร่างกาย นะครับ แล้วก็ไม่พอใจ ตั้งเป็นคดีพิเศษใหม่สอบใหม่แล้วเอาสำนวนเก่ามารวมแล้วก็ตั้งข้อหาเป็น เมื่อกี้ทำร้ายร่างกายคดีแรกก็ตอนนี้ ฆ่าพยายามฆ่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม คือในหลักที่ทนายเป็นทนายมาเนี่ยนะ ทนายไม่เคยเห็นนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าอำนาจของDSIมันได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับไม่พอใจ ก็ตั้งข้อหาใหม่ตั้งเป็นคดีพิเศษใหม่ แล้วก็เนี่ยนำไปสู่ที่ว่าออกหมายเรียกหลวงพ่อมาแล้วก็นำไปสู่การออกหมายจับ ในคดีพิเศษที่ 27/59 แล้วตอนเนี้ยนายสุภชัยเนี่ยก็ถูกตั้งข้อหานะครับถูกตั้งข้อหา ฉ้อโกงประชาชน ฉ้อโกงประชาชน จากเดิมทีลักทรัพย์ยักยอกทรัพย์นะครับตอนนี้ถูกตั้งข้อหาฉ้อโกงประชาชน แล้วส่วนหลวงพ่อเนี่ยธรรมชโยเนี่ยก็ถูก พ่วงเข้าไปตอนแรกเขาพยายามจะตั้งข้อหารับของโจรนะครับ ตั้งใหม่เป็น ฟอกเงิน ท่านงงไหมครับ ท่านงงไหมฮะ ทนายก็งงแน่นอน เพราะว่าหลักกฎหมายเนี่ยนะครับ ลักทรัพย์ รับของโจรนี่นะครับยักยอกทรัพย์กับลักทรัพย์นี่นะครับโทษมันก็ไม่เกิน5ปีอายุความมัน10ปี นะครับ รับของโจร รู้สึกโทษ5ปีอายุความมันก็10ปีคือเฉลี่ยอายุความมันที่10ปี แต่เขตคดีนี้เนี่ย มันเกิดตั้งแต่ปี52แล้วเขามาเรื่องแดงปี55 56เนี่ย ถ้านับอายุความไปแล้วเนี่ย มันต้องจบปี62แต่ตอนนั้นมันเป็น59แล้วเนี่ย นะครับมันเป็น59มันเหลือ3ปีมันก็จะจบอายุความ แต่มันไม่สำคัญแล้วครับแต่สำคัญก็คือ ทำไมมีการ ตอนที่รับเป็นคดีพิเศษครั้งที่2เนี่ย จึงมีการเพิ่มข้อหานายสุภชัยว่าฉ้อโกงประชาชนนายสุภชัยเขาไปฉ้อโกงประชาชนตรงไหนครับเขาไปยักยอกเงิน ของสหกรณ์มาเขาไม่ได้ไปฉ้อโกงประชาชนเลย นะครับซึ่งผลของการตั้งข้อหาเพิ่มเนี่ยอายุความมันก็เลยขยับไปเป็น คดีละ15ปี ของ ฟอกเงินของหลวงพ่อนะครับ ท่านมองออกแล้วนะครับเพิ่มข้อหาแล้วก็ขยายอายุความออกไป ซึ่งประเด็นเนี้ย นะครับ ทนายก็ ไม่เห็นด้วย แล้วก็นำไปสู่ในปี 60 ที่ ไปล้อมวัด เนี่ยทนายก็ มองในข้อกฎหมายในช่วงนั้นนะครับมองเข้าในข้อกฎหมายว่ามันไม่ถูกต้อง ก็ได้ไป เขียน Facebook แล้วก็ได้ไปร่วมกิจกรรมบางกิจกรรม นะครับบริเวณตลาดกลาง นะครับเพราะว่ามองแล้วว่า มันไม่ใช่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่การ เหมือนกับ การดำเนินคดี ที่ควรจะเป็นในสายตาของทนายนะครับ แต่มันเหมือนกับพยายามที่จะ พยายามที่จะให้ถึงหลวงพ่อให้ได้ แล้วอย่างที่ทนายพูดมานะครับว่า เมื่อปี5ในช่วงที่คดีปี56เนี่ยนะครับ ในคดีแรกเนี่ยนะครับว่า ก็ได้ไปสอบหลวงพ่อแล้วเนี่ยไปสอบที่วัดได้ไปสอบพยานเนี่ยนะไปสอบวัดที่วัดนะครับ แล้วทำไมเนี่ย ตอนหลังในคดีที่หลังเนี่ยคดีปี59เนี่ยกลับไปสอบที่หลวงพ่อที่วัดไม่ได้ นะครับจะเอาหลวงพ่อเนี่ย มาที่ DSI ให้ได้ ทั้งที่ข่าวมันก็ออกไปว่า หลวงพ่อเนี่ยอาพาธ เพราะว่า ท่านเป็นเบาหวาน แล้วก็ขาเนี่ย เลือดไปหล่อเลี้ยงไม่สะดวก ถึงขั้นดำมีโรงพยาบาล มีหมอทั้งโรงพยาบาลอะไรมาออกใบแพทย์ยืนยันDSI ก็ไม่สน นะครับ แต่ว่าเขาก็ไปขอ ออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งแล้วก็ไปออกหมายจับศาลก็ไม่ให้ นะครับจนออกหมายเรียกจนครบ2หรือ3ครั้งเนี่ย สุดท้ายแล้วหลวงพ่อไปไม่ได้ ก็เป็นเหตุที่ศาลก็ต้องออกหมายจับให้เพราะมันเป็นหลักกฎหมายแต่การที่ศาลออกหมายจับเพราะว่าเหมือนกับขัดขืนหมายเรียกนะครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่ากระทำความผิดนะครับหมายจับนี้ไม่ได้บอกกระทำความผิดนะครับเพราะเป็นการขัดขืนหมายเรียก แล้วก็หมายจับทุกวันนี้ก็น่าจะยังคาอยู่หรือเปล่าทนายก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ทนายมองแล้วปมพวกนี้ ถ้าเขาว่าตามกระบวนการยุติธรรมที่ถูกต้องนะครับในสายตาของทนายนะครับของคนอื่นทนายไม่เกี่ยวนะครับ น่าจะแก้ปมพวกนี้ให้กับหลวงพ่อธรรมชโยได้ แต่ทั้งหมด ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆองค์ประกอบหลายๆปัจจัย นะครับโอเคครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทนายด้วยครับสวัสดีแล้วพบกัน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ